ผมมาครบ ครับผมสวัสดีครับพวกผมช่อง FTN ฟาร์ม นะครับผม
อ่ะ
วันนี้ก็เช่นเคยนะครับผมผมมาขอความรู้คุณตาวิเชียรอีกแล้วนะครับผม <laughs> อย่างแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยครับผมนี่มาสวัสดีคุณตาก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณตาสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับมีอะไรเอ่ย
<laughs> ตากำลังทำอะไรอยู่นี่
ตาก็นั่งเล่นดูคอกวัวเลยเนาะเออ
<laughs> ผมผมเหยียบได้ไหมนี่ข้างล่างนี่เหยียบได้ไหม
มีอะไรครับเนี่ย ฮะ ได้เหยียบไปเลยมันอาหารวัว มีอะไรเอ่ย
<laughs> วันนี้ว่าจะมาถามคุณตานะไปไปตลาดนัดเมื่อวานอ่ะตาแล้ว
ครับ อืม
มันวัวบางตัวมันก็มีตำหนิเนาะแล้ว
อืมจะนี่แบบไหน
อยากถามตาว่าวัวแบบไหนที่ ตำหนิที่เราซื้อได้กับตำหนิที่ไม่ควรซื้อเลย สำหรับตานะ
มันตาก็ไม่รู้นะตาดูแล้วว่า ตาไม่บอดเนาะ
ครับ
ฟันมันดี
ครับ
แล้ววัวไม่แก่จนเกินไปอ่ะ
ครับ
ขาเขอไม่เดินกระเพกกระเพกก็ใช้ได้แล้ว
ครับ
ดูลักษณะวัวแบบเหมือนวัวตาซื้อมาเนี่ย
ครับ
มันลึก
มันลึกนะตาเนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยวัวต้องซื้ออย่างนี้เนี่ยเนี่ย
นี่เป็นตามตาครับ
เขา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 ต้องดูอย่างนี้นี่ ดูช่วงอย่างเงี้ย
ดูความลึกมันเนาะตาเนาะ
บางตัวมันมันบางๆเนาะ
ครับ
อันนี้มันลึกนี่
ครับ
มันลึกหน้าลึกหลังดูท้าย เนี่ยอันนี้ก็ยังไม่ไม่หนาพอเพราะ แต่ลูกบามันโดยมากมันเอวตรงนี้จะเล็กอย่างนี้แหละแต่ถ้าเลือดร้อยแบบพวกนั้นมันจะลึก
อ๋อเอว ครับ
แล้วก็ดูขามันตรง
ครับ
อย่าให้มันเอ็นเอ็นอืม
อืม
แล้วก็ถ้าเราสายตาไม่ดีเอามือทำอย่างนี้
ครับ
ถ้าหลังมันได้นี่สมมติเหมือนแม่นี่เนาะ
นี่ครับตามตามครับ
เนี่ยเนี่ยถ้าหลังมันได้อย่างเงี้ย
ครับ
ถ้ามันอ้วนไปแสดงว่ามันโตแล้วไม่เล็กหรอก
ไม่เล็กหรอกนะตาเนาะ
เพราะถ้าเราดูสายตาเรามันเล็ก
ครับ
อืม แล้วก็ดูนี่ก็ดูกกหางมัน
วัดกระดูกมันบ่
นี่นี่นี่คอยดูตัวเนี้ย
อ๋อ ครับ
เนี่ยวัววัวเงินแสนต้องอย่างนี้
ครับนี่อย่างนี้เลยอันนี้ลูก ซี วาย นะครับผม
นี่ลูกซีวาย
ตัวนี้มีใบมีหลอดนะครับ
มีได้ประมาณเจ็ดนี่เจ็ดแปดเดือนแล้วเนี่ย
เจ็ดแปดเดือนนะครับ
แม่มันท้องอีกแล้ว
แม่ก็ท้องด้วย
แต่นี่ ลองลองซื้อเขามาเนี่ย
ครับ
แม่ลูกเนี่ยแต่อันนี้ก็ซื้อเขามา
ไม่ใช่ไม่ใช่แรกหรอ
ก็แลกกับปันซื้อแหละ
<laughs> แรกก็เท่ากับเสื้อนะตาเนาะ
เออ ก็เราไม่
<laughs>
คือคือ ก็ตีราคาตัวผู้ตีราคาตัวเมียนะ
ครับ
ก็ปันซื้อแหละ
แล้วแล้ว วัวแบบไหนที่ไม่ควรซื้อเลยตา ตำหนิแบบไหนไม่ไม่ไม่ควรซื้อเลยเจอตามตลาดนัดเนี้ย
มันก็ไม่ มันก็ไม่มีตำหนิอะไรนะ ดำด่างตาก็ไม่เลือก
ไม่เลือกนะตาเนาะ
โอ้มาเลี้ยงเพราะเลี้ยงขายเนื้อ
ครับ
ให้แต่ลำตัวมันดีเนี่ยเนี่ยเหมือนแม่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ นี่ครับ
เนี่ย เนี่ยเนี่ยทับรอบสองแล้วถ้าไม่ติดตาก็จะล้างมดลูก
นี่ครับ
อืม
เดี๋ยวรอดู คุณตาล้างมดลูกได้เลยนะครับผมนี่
อีรอบสอง
ถ้าอีกอีกรอบไม่ติดเนาะตาเนาะ
ครับล้างได้เลย
นี่เดี๋ยวตาจะล้างมดลูกโชว์เลยนะผม
ล้างเสร็จ ล้างแล้วก็ทับได้
นี่
แล้วมันพวกเล็บยาวนี่เราก็นี่ เอาเข้าคอก
ครับ
ผูมันแอบแล้วก็ยกขามันพาดอันนี้ก็ เนี่ยแม่นี่ตาก็ตัดนะเนี่ย
อืม
มันแต่ก่อนเดินไม่ได้เล็บมันยาวไป
ครับ
อืม
ตาแกไอเจียเจียขามันก็เป็นเนาะเรียกอะไรนะตา
ก็ตัดเล็บเอาลูกหมูแหละเอาลูกอืม
เล็บมันอะตัดเล็บมันอะแต่งเล็บใช่ไหม แต่งเล็บก็เป็นนะครับผมสุดยอดเลย
เล็บมันยาวก็ไม่หรอก มันยาวมากมันเดินไม่ได้
ครับ
มัน มันเจ็บ เนี่ยต้องซื้อวัวต้องได้ลักษณะอย่างนี้
อืม นมนมติ่งอะไรก็
นม
ไม่เกี่ยวแล้วตานะ
อย่างน้อยให้แต่มันมีไอ้สี่เต้าเต็มอ่ะ
ครับ
เพราะไอ้ห้าหกยังมัน
ช่างมันเลยนะตาเนาะ
จะไปสองเต้าถ้าสองเต้ามันกลัวมันไม่พอกินเนาะ
<laughs>
เนี่ยอย่างแม่เนี่ยเห็นไหม
ครับ
นี่
แม่นี้อ้วนแล้วนะตอนมาแรกๆผอมมากนะครับ
เนี่ย ก็ดูตอนมาผอมนี่
ผอมมาก
ถ้าเราทำมือได้อย่างนี้เนาะ
ครับ
และและเหมือนตาสอนว่าถ้าวัดวัวน่ะนะ
ครับ
สมมุติเนาะ
<laughs>
ถ้าวัวมันมันจะยังไงอ่ะ วัวมันจะหมดโตอ่ะ
อ๋อ
เออเดี๋ยว หาเชือกก่อนเนาะ เชือกแถวเนี้ยหมดตอนนี้เชือกก็ไม่มีเนาะ นี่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 
<laughs>
ไม่เจอ ถ้าวัวมันจะโตอ่ะเนี่ยดูดู มันไม่ไม่ไม่ผิดหรอก
มันไม่ผิดหรอกนะตาเนาะ
เนี่ยวัวต้องเลือกทรงนี้ ไป
<laughs> ไป
วัวเล็กเนี่ยคันนี้เนี่ยไม่ผิดหวังแม่นี่
<laughs>
นี่วัดตรงนี้เด้อชึบนี่ เห็นไหมเนี่ยหมดโตแล้ว
แป๊บแป๊บหนึ่งนะตานะ
ครับนี่นี่นี่
ไอ้สูตรนี้ตาเคยวัดให้ดูแล้วนะผม
ก็วัดให้ดูแล้วแต่ว่าวัดใหม่ก็ได้นี่
นี่ วัดใหม่ก็ได้นี่
ไหนไหนไหนขาวขาว
สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูนะครับ
เออเออเออนี่นี่ชับนี่นี่ปั๊บตรงนี้เนาะ
นี่ ตาระวังมานะตา
เออไม่เป็นไรหรอกมัน นี่นี่เดี๋ยวมันก็เดิน นี่
มันไม่ค่อยนิ่งนะครับตัวนี้
นี่อ๋อ
ตอนนี้อ้วนแล้วครับผมตอนมาแรกๆผอมมากครับ
อ้วนตอนนั้นผอม เนี่ยก็ว่า
ตอนนี้น่าจะท้องแล้วนะครับ
ท้องแล้วผ่านแล้วเนี่ยวัดตรงเนี้ย แล้วนี่ มันก็หมดโตแล้ว
ครับ
มันได้จะหนาแต่เนี่ย
ตอนนี้ก็ได้จะนานะครับตอนนี้หมดโตแล้ววัดความสูงเนาะ
อืม ไม่มันโตความสูงมันไม่สูงแล้ว
ครับ
นี่จะเหมือนตัวนี้ดิ
ครับ
เนี่ยตัวแดงเนี่ยตัวหนุ่มเนี่ยมา หนุ่มหนุ่มหนุ่มมานี่ดิ เนี่ย มานี่ลูก เนี่ยวัวจะโตเนี่ยดู
เดี๋ยวดูตัวผู้นะครับ
นี่ นี่มันจะสูงอีกแค่นี้หนู แล้วถ้าขามันยาวกว่านี้เพราะมันยังอายุวัดไม่ได้หรอกเพราะมันยังโตเยอะ
อืม ครับ
วัวเพิ่งจะสอง ไอ้สิบสองขวบหนึ่งเนี่ย
ครับ
วัวนี้ได้ปีเดียว
เพิ่งปีเดียวนะครับ
อืม เนี่ยยังแม่นี่ก็ยังวัดไม่ได้เพราะไอ้ตรงนี้มันยังไม่โตเต็มที่
นี่ ครับ ตาจะขายผมไหมตัวนี้
ก็เจ้าเมียแม่สวยแล้วอ่ะเออ จะขายจะไหนตาเดี๋ยวเออเจ้าอ่า
<laughs> ตา
อ่าอ่า เฮ้ยแต่ตัวตัว
แต่ตัวนี้สวยนะครับเนื้อหนังครับสุดยอดเลย
หนังมันยานกับของบอกไหม
ครับนี่
ฮะ
ประมาณนี้แหละของผม
เออ นี่นี่ทีหลังเอามาฝากขายที่นี่ดิ เนี่ยนี่ก็ให้ตั้งหกหมื่นแล้ว
<laughs> ครับ
เออ
เขามาให้หกหมื่นแล้วผมนี่
เออ แต่เราไม่ขายเขาให้ไม่รู้เขาซื้อหรือเปล่าแต่เขาให้เราไม่ขาย
<laughs> แต่เราไม่ขาย
เออ
นี่ครับ
แม่นี่จะทับเสร็จอ่ะอู้ราคา
<laughs> ราคาเจี๊ยจะนับ <laughs> นี่
เยอะ เออ นี่แหละนี่แหละ
นี่
นั่นเห็นไหมเห็นไหม ก็ดูวัวตาเนี่ยกินง่ายไหม
ครับ
กินแต่ฟางนี่แหละ
<laughs> ตามไม่ไปตลาดบ่
ตาไม่ได้ไปเงินไม่มีเดี๋ยวก็อดซื้อไม่ได้
<laughs>
นึกออกไหม
ครับ
ถ้าเรามีตังค์
เงินไม่มีแต่อดซื้อไม่ได้นะ
อ๋อก็ถ้าเงินมีไปแล้วก็เดี๋ยวต้องมาขายวัวที่คอกอีกอ่ะ
<laughs>
เนาะ เนี่ยตาจะขุนในรุ่นรุ่นเนี่ยเห็นไหม
นี่ นี่ครับ
ฟางกับแพงปีเนี่ย
ฟางแพงบ่
หาฟางที่ไหนมี
ตาได้ติดต่อฟางไว้ไหมนี่
ยังเลยนู่นต้องไปแถวอะไรจันเพนนู่นเนี่ย
ยันเพน
มีเพื่อนอยู่แถวอะไรหนองบัวอะไรนู่น
อ๋อ
อืมดู
ยันเพนนี่อำเภอไหนจังหวัดไหนนี่
ก็สุรินทร์เรานี่
สุรินทร์นี่เลยบ่
เออแต่นู่นไปทางตะกู
อ๋อบ้านตะกุฝั่งนู้นนะ
อ่า
อ๋อ
เพื่อนมีอยู่ทางโน้น
อ๋อครับ
เขาว่าเดี๋ยวเขาจะหาไว้ให้
ครับโอ้แม่ดำนี่ท้องอีกแล้วนะนี่
ท้องแล้ว
จะคลอดแล้วมั้งท้องใหญ่จน
ยังคลอดมีนา
อ๋อมีนาเลยบ่
ครับ
ท้องใหญ่มากนะครับ
แม่นี่ก็พวกนี้มีนาหมดแหละ
ครับ
มกรากุมภาเยอะ
ครับ
คลอดอ่ะ ไปดูตอนนี้ลูกวัวคลอดเยอะด้วย
ตอนนี้นะ
ก็มีเป็นสิบแล้ว
โอ้
เนาะ ก็มันออกมีแต่แดงๆทั้งนั้นเลย
ครับ
อืม
นี่ดูวัวคุณตานะครับผมกินกินแต่ฟางนะครับผม
กินง่ายๆนี่เลี้ยงง่ายไหม
วัวผมต้องใส่กากน้ำตาลด้วยตา
โอ้ไม่ต้องไปใส่เทือก
<laughs> เรื่อง
กินกากน้ำตาลเดี๋ยวฟันหักหมด